วันนี้นะครับร้านของเรา SR Music Shop นะครับก็จะไปนำส่งนะครับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับเป็นกีตาร์โปร่งนะครับ Yamaha F310 ซึ่งตัวนี้จะเจาะ EQ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเพราะว่ารอบจัดส่งเราเนี่ยมันไม่ทันนะครับเพราะว่าทำงานไม่ทันนะครับก็ตัวนี้เจาะ EQ นะครับมันก็เลยช้านิดนึงคุณพ่อบอกว่าเป็นวันเกิดของน้องเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจนะครับเราก็เลยวันนี้นะครับเราจะไปส่งให้กับถึงมือน้องเลยนะครับด้วยตัวเองนะครับพร้อมกับการ์ดอวยพรวันเกิดด้วยนะครับเดินทางนะครับอยู่จากตรงนี้นะครับจาก แถวแถวร้านเนี่ยไปถึงจุดหมายเนี่ยอยู่ประมาณนะครับชั่วโมงครึ่งกว่าๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าไปมอบของขวัญให้น้องแล้วก็ไปหาอะไรกินด้วยนะครับเราติดตามกันครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง บ้านลูกค้าแล้วนะครับที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าคนไหนเหมือนกัน มาส่งกีตาร์ครับ นะครับ โอเคอันนี้เป็น กระเป๋านะครับ กระเป๋าของยามาฮ่า อันนี้จะเป็นใบ cer นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัว EQ G Tone นะครับรหัส มันจะสามารถสแกน QR ตรงนี้ได้นะพี่
ครับพี่
อันนี้ setup เรียบร้อยนะครับ EQ นะครับมี tuner ในตัวนะพี่รุ่นนี้
ครับพี่
ครับกดตั้งสายได้เลย
อ๋อจุดนั่นในตัวเลย
ครับตั้งสายได้ เลิกใช้ก็กดออกนะพี่นะ เดี๋ยวผม อันนี้อาการบัตร ไม่มีอาการติดเฟสนะพี่นะแล้วก็ touching อันนี้ครับอันนี้ที่ร้านเรา set up ให้แล้ว นะครับ touching จะอยู่ที่เหรียญ10พอดีเป๊ะแบบนี้ นะครับเล่นง่ายสบายนิ้วหรือว่าเทียบเท่า2มิลนะครับ การ์ดอวยพรวันเกิดนะครับพอดีแฟนเขาทำให้ครับมอบให้น้องด้วยนะครับครับลูกสาวขอบคุณมากครับพี่อันนี้เป็น
ครับพี่
pick
ขอบคุณมากครับพี่
ที่แถมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ส่งถึงที่เลยครับ